ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ แล้วก็คราฟกล่องไว้แถวๆนี้เลยแล้วกัน คราฟกล่องไว้ข้างในนี่แหละ อืม อ้าวโอเคหมดละ เก็บของสิครับรออะไร น้ำก็เก็บไว้ออกซิเจนเอาเอาไว้อีกหลอดนึงก็พอ แต่ว่าเลือดเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้เลือดเรา เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่ บอกว่ากระเป๋าเราเต็มนี่ เฮ้ย เก็บมาเลยครับทั้งนั้นอ่ะอันนี้ก็หายากแน่ เก็บมา โอเค เลือดใช้ น้ำดื่ม หมดยัง เหลือไปแร่ธรรมดา โอเค เอาไว้งั้นแหละ วันนี้ต้องได้ขยายบ้านนะวันเนี้ย เฮ้ย โอเค โอเค สวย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  เจอแต่ของดีเต็มไปหมดเลย ฝั่งนี้ใช่ไหม นี่ไงอีกสองกล่อง เมล็ดถั่ว หินแร่หายาก เฮ้ย เฮ้ย เอาเว้ย โอ้โห ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ย ปลดล็อกกระเป๋าขั้นสามแล้ว กระเป๋าขั้นสามแล้วนะ ข้อความ โอ้ ข้อความว่าอะไรวะ มันต้องเป็นข้อความสำคัญแน่ๆ มันมันเป็นจดหมายอะไรสักอย่าง ช่างมันเถอะ เอาของ เฮ้ย อันนี้ก็แผ่นชิปนะ ทำไงดีอ่ะ มันมีแต่ของสำคัญน่ะ ไม่กล้าทิ้ง เลือดก็ยังสำคัญอยู่ ออกซิเจนแล้วกันวะ ไปต่ออีกได้ไหม อันนี้พังมาได้แล้วเนาะ โอเค พังมาได้ก็กลับสิครับ รออะไรอ่ะ <laughs> รอรอให้ใครมาล่ะครับ ทางไหนทางออกวะ เข้ามาลึกดีเกือบหาทางออกไม่เจอเลยนะครับ แล้วเข้ามาในนี้ก่อนแล้วกัน อ้าว ชิบหาย <laughs> นี่ไง ออกซิเจน แร่สำคัญสำคัญ มันจะแตกกันไม่ได้ด้วยเว้ย ไม่อยากกลับมาอีก เดี๋ยวกลับไปอัปเกรดกระเป๋าแป๊บหนึ่งไปอัปเกรดกระเป๋ากัน กระเป๋าขั้นสามเปิดแล้ว เราต้องสร้างที่เพิ่มแต้ม ไม่งั้นไม่พอใช้ เอ้ย เดี๋ยว มันมีกล่องตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โห มันมีตั้งแต่เมื่อไหร่กันวะเนี่ย เราไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จริง แย่ชะมัดเลย รีบกลับบ้านไปเตรียมของดีกว่าวะ ของที่อยู่ตรงนั้นก็เอาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับไปเอา ยังไงมันก็ไม่หายไปหรอก ว่าเราเก็บไว้ในกล่องแล้วไง เก็บใส่ค้างไว้แล้วอ่ะ มันยังจะกล้าหายอยู่อีกหรือ หรือว่ามันจะมีพวก monster มาแอบมาแอบขโมยของวะ <laughs> มีไหม monster แอบขโมยของแบบว่าแบบพวกยาจกอย่างเงี้ย เอาละของเรามาได้มาเต็มกระเป๋า จำเป็นโอ้ยอันนี้เต็มเลยว่ะ อืม แผ่นชิปไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกันนะ แต่น่าจะสำคัญ อันนี้ กล่องนี้ตรงนี้ อ่ะ เออว่ะ เก็บหมดแล้วกูจะ craft ยังไงวะเนี่ย เออ เก็บหมดกูจะ craft ยังไง ขาดไอซ์อะไรบ้าง iron ไอซ์ไอซ์ แมกนีเซียม แล้วก็ ซิลิคอน แผงโซลาร์เซลล์ก็ craft ได้แล้ว อันนี้มันเป็นอะไรวะ อ๋อ ตู้กระจก เป็นกับอ๋อ เป็นกำแพงกระจกเออ ไอซ์สองก้อน ในตัวน่าจะ ออกซิเจนหลอดเดียวน่าจะเพียงพอ ไปไม่นานถ้าไปไม่นาน ไปแป๊บเดียว กิโลวะน่ะ หกโล อ้าวไทเทเนียมนี่หว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก็บไปเถอะ เฮ้ย นี่ก็กล่องร่วง โอ้ กล่องร่วงลงมางั้นหรือ หาไปแล้วปะกลับไป craft ดีกว่าปะไอ้กล่องร่วงมาจากไหนเราเพิ่งเห็นนะเนี่ย หรือว่ามันร่วงมาตั้งแต่ช่วง ไอช่วงอุกกาบาตตกวะ เพราะผมไม่เห็นมันผ่านตาเลยสักครั้ง เพิ่งเห็นนี่แหละ รู้สึกว่าบ้านเราเริ่มแคบแล้วนะ เราขยายหน่อยไหม เราต้องขยาย อืม โอเคเหล็กหมดละ ไม่เป็นไร เหล็กเราเหลือเยอะอยู่ ต้องทำลายสักจุดหนึ่งก่อน <laughs> ไม่งั้นไปไม่ได้ เออ แล้วก็สร้างกิโลนะ นี่ เอา พลังงานไม่พอ เครื่องดับ พลังงานไม่พอแล้ว เออ นี่ไง อันนี้น่าจะเป็นบันไดขึ้น ใช่ แน่แน่ จำเป็นต้องทำเพิ่ม อ่ะ อีกอันหนึ่ง อุตส่าห์ทำเผื่อไปแล้วนะ อุตส่าห์ทำเผื่อแล้วแท้ๆ เออ เราทำขั้นหนึ่งก็ได้มั้ง ไม่ต้องทำขั้นสองหรอก หรือว่าขั้นสองมันดีกว่าวะ ขั้นหนึ่งกับขั้นสองมันต่างกันยังไงวะ แร่น้ำแข็ง น้ำแข็งหมดแล้ว <laughs> ลุยต่อ มันจะมีกล่องอยู่แถวนี้วะเนี่ย ผมเพิ่งเห็น part นี่แหละ ไอ้ part ก่อนหน้าไม่เห็นหรอก เพิ่งเห็นจริงๆ วิ่งรอบดาวอังคาร ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีไง เพิ่งมาเจอวันนี้ โอ้ยแย่ละ ลมวิวมาแบบนี้ สัญญาณบ่งบอกไม่ดีเท่าไหร่ ต้องรีบกลับด่วน พายุเข้า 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 มันทำให้หนาวหรือเปล่า ทำให้ร้อนวะ สรุป พายุมาเหมือนมันจะร้อนนะ ดูจากสีเนี่ย มันออกไปสีโทนร้อน อ่ะ พายุมาออกไปสีโทนร้อนใช่ไหม เนี่ย อันนี้คือเครื่องทำความร้อน คือแปลกใจใช่ไหม ผมก็แปลกใจ เครื่องทำความร้อนเวลสอง เวลหนึ่งก็พอแล้วมั้ง มันไม่ได้ช่วยฮิวนี่ มีเครื่องฮิวไหมล่ะ ถ้ามีเครื่องฮิวก็จะใช้ อ๋อ ก็จะเอาเครื่องฮิวอะ คราฟไม่ได้ ไม่ติดผนังเลย เออว่ะเราเกือบลืมว่ะ รู้ไหมเกือบลืมอะไร เกือบลืมสร้างที่คราฟกลับมา ขออนุญาตสร้างที่คราฟกลับมาแป๊บหนึ่ง ที่คราฟควรจะตั้งไว้แถวนี้สิ เออ ใช่ อ้าว ดับอีกแล้ว สร้างเพิ่มอีกสองตัวก็ได้วะ อ่าพายุพายุไปแล้วเหรอ มาไวไปไวนะ อืม โอ้ พลังงาน เราใช้พลังงานเปลืองมากเลยนะ เป่าขั้นสาม ต้องใช้กระเป๋าขั้นสอง นี่ไง แร่เราต้องการ อ๋อ แร่อลูมิเนียมเหรอ แล้วก็ยังขาดแร่ แล้วก็ยังขาดแร่อลูมิเนียมด้วย ซึ่งเราก็เตรียมไว้แล้วแหละ แต่ยังไม่พอมั้ง เอาน้ำจะหมดแล้ว ดื่มเข้าไป โอเค พอประคองชีวิตได้ อันนี้มันปลูกยังไง <laughs> มันเป็นอาหารใช่ไหม เออว่ะ เราไม่คิดถึงอาหารได้ยังไงวะ ไหนลองกินที่ อ้าว ไม่ได้ กินไม่ได้เว้ย ต้องปลูกเหรอ เรามีออกซิเจนแค่อันเดียวเองนะ มันจะพอไหม ไม่รู้อ่ะ ลองเสี่ยงดู ต้องรีบไป แร่อลูมิเนียม ต้องรีบไปดู ต้องรีบไปดู อย่าเพิ่งเก็บ อย่าเพิ่งเก็บ เดี๋ยว อย่าเพิ่งเก็บของ มืออย่าเพิ่งลั่น มืออย่าเพิ่งดื้อ เราต้องรีบไปเอาของเราก่อน ต้องรอให้แท้งถังออกซิเจนเราอัปเกรดเป็นอ่าขั้นสามมั้ง ถ้าเป็นขั้นสี่ มันจะระดับไหนกันเชียววะ การพัฒนาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร แค่ให้เครื่องมันขุดบ่อไปเรื่อยๆ พักออกซิเจน โอเค แล้วก็ไปต่อ <laughs> แบบนี้แหละ จะได้ไม่ต้องเปลืองไง ชอบเหรอ เปลืองออกซิเจนน่ะ เปลืองของคราฟชอบเหรอ ชอบหรือไงล่ะกับการออกมาเดินเล่นเอาของเนี่ย ไม่กลัวจะเสียเวลาหรือไงแล้ว ด่าตัวเองนั่นแหละ ไม่ใช่ด่าใครหรอก ก็เล่นอยู่คนเดียวจะไปด่าใครได้วะ <laughs> คนบ้าไอ้ด่าตัวเอง มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เราเก็บไว้ไหนนะ อ๋อในนี้ไง ไอ้เราเก็บมา ด้านในน่าจะหมดแล้ว มั้ง อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวบอกนะว่า ทำลายได้ไหม เฮ้ย นี่เหมือนจะเป็นเหมืองแร่ เหมือนเป็นเพชร แต่ไม่รู้ว่า เราจะขุดได้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่พ็อปประกอบฉาก อันนี้ก็ไม่รู้นะ ส่องจากด้านบน เผื่อมีกล่องให้ต้องใส่ ตอนนั้นไหนมีกล่องนึงแน่นอน เราจะไปดู สรุปตรงนี้ไม่มีอะไรจริงเหรอวะ <laughs> โอเค ไม่มีก็ไม่มี ตรงนี้มีกล่อง เราเราเก็บหรือยังวะ เออว่ะ เราเก็บไปยัง น่าจะยังมั่ง ของเต็มก่อนหรือเปล่า ดู นี่ไง ยังไม่เก็บจริงด้วย ไอ้ถุงเลือด ใช้ ใช้ไปเลยถุงเลือด ที่เหลือก็ไป เอาไว้ก่อน ค่อยกลับมาเอาก็ได้ ก็คือว่าแร่พวกนี้มันหาได้ทั่วไป เฮ้ย มันจะเป็นกล่องแล้วว่ะ มันจะเจอกล่อง มันจะเจอกล่อง ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า นี่ไง เยอะเลย ตรงนี้มีกล่องหนึ่งใช่ไหม ตรงนู้นก็มีกล่องหนึ่ง โอ้โห เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน mark ไว้ mark ไว้ ตรงนู้นมีกล่องหนึ่งนะ จำจำจำ แล้วก็ฝั่งนั้นมีสิ่งปลูกสร้างด้วย จำจำจำ จำไว้จำไว้จำไว้ พยายามจำให้ขึ้นสมองอ่ะ อย่าได้รีอาจลืมเชียว ครั้งนี้ผมจะได้วิธีการเพิ่มเลือดได้ไหมเนี่ย ครั้งนี้เนี่ย จะได้ไหมก็ไม่รู้ เข้าบ้านอย่างไว ได้เวลากดแท็บเพื่อเอาขั้นสองออกมา เอ้า อ๋อ ของร่วง ปลดก็ไม่ได้เลยหรือ เพียงแค่ปลดของก็ร่วง อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ว่าอะไรกันเดี๋ยวเก็บบางอย่างไว้ เราต้องคราฟขั้นสองก่อนหรือเปล่านะ แล้วก็ขั้นสามครับ เออ ขั้นสามไง อะไรอะแท่นขุดเวลสอง แท่นขุดขั้นสองแล้วหรือ ก้าวกระโดดมากครับ น่าจะมีหวังอยู่มั้งวันนี้เนี่ย หรือว่าไม่มีวะ อาจจะมีก็ได้ เอาละได้เวลาถอดละ ถอดกระเป๋า <laughs> อันไหนเวลสามอ่ะ นี่ไงเวลสาม ใส่เข้าไป โอ้โห หนาแน่นมาก เออว่ะ บันไดนี้ใช้เลยนะ iron แล้วก็โค cobalt iron แล้วก็ cobalt ครับ แล้วขึ้นทางไหนนะ ตรงไหนดีว่าเรา ตรงนี้เหรอ อ่าไหน ลองดูสิ เข้ามุม เข้ามุม เออ นี่ไง ต่อไปก็ craft ต่อ iron สอง ไทเทเนียมอีก เฮ้ย แร่เหล็กหมดแล้วหรือ อ่ะไม่เป็นไร ต่อเติมไปชั้นเดียวก่อนก็ได้ นี่ไง นี่ ก็แค่เนี้ย ในสุดแล้วก็มีทางขึ้นจนได้ เฮ้ย ตอนนี้เรา ตอนนี้ของเราหมดแล้วนะ เฮ้ย ถังออกซิเจนเวลสามแล้ว หาได้ยัง หาได้ยัง ไหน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  นี่ ใช้ถังออกซิเจนเวลสอง iron หนึ่ง ซิลิคอนหนึ่ง แมกนีเซียมหนึ่ง อลูมิเนียมอีกหนึ่งอุ้ย ของแพงทั้งนั้นเลย เราจะไปเอากล่องนะ มันมีกล่องอยู่อะ อยู่ไกล แต่ก็อยากไปเอา ไม่สนว่าใกล้หรือไกล เราอยากเอาเราต้องได้วะเนี่ย ไม่รู้อะก่อนจบต้องได้ อยู่แถวไหนนะ ไกลพอสมควร นู่นกล่องนึง เดี๋ยวไปดูด้านล่างก่อน มันมีด้านล่างตรง ตรงนี้ นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว ในที่สุดก็เจอ นี่ กลับ ก็แร่ทั่วไป แต่ยังดีที่มีถุงเลือดให้ มันจะ drop มาให้เรื่อยหรือเปล่าว่าหรือว่าเก็บแล้วเก็บเลยวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเว้ย อุ้ย นี่ของดีอยู่เก็บมาให้หมด แล้วเราก็จะกลับไปเตรียมของเพื่อจะไปดูฝั่งนู้น จะได้ไปดูไหมเนี่ย อ้าว ฝุ่นเริ่มตลบอีกแล้ว พายุมาแล้วเหรอ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งมาสิ เราเองก็ตั้งผิดที่นะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะขยายไม่ได้ไง เออ เราเลยมาตั้งตรงนี้ ออกซิเจน low แล้วว่ะ เดี๋ยวกลับไปก่อน ยังไม่อยากจะเติมไง อยู่ใกล้บ้านก็เข้าบ้านไปเถอะ ออกซิเจน low อ่ะ จะไปฝืนทำไม ครับได้เพิ่มไหม ได้อีกห้องนึง มา นี่ไง โอ้โห อย่างสวย ขึ้นมา โอ้โห นี่ไง ห้องกว้างมาก เอ่อ ทำเป็นห้องเก็บของดีเลยมั้ย เออ อยากทำห้องนอนจัง ยังไม่ทำเลยห้องนอนน่ะ ห้องนอนทำตัวนี้ได้ไหม ห้องนอน เออ นี่ไงห้องนอน <laughs> ห้องนอน ตั้งรหัสได้ไหม อยากตั้งรหัสจัง <laughs> ห้องนอนแล้วก็ของส่วนตัวใช่ไหม อืม อย่าพึ่งเลย <laughs> ยังไม่มีอะไร อ่า ออกซิเจนครับเพิ่มอีกแล้วกัน หนึ่งหลอด สองหลอด หมดแล้ว ถุงเลือดสำคัญมาก ถุงเลือดสำคัญมากๆ เราไม่สามารถทำแบบสุรุ่ยสุร่ายได้ เราเก็บไว้ เราเก็บไว้ดีกว่า อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเอาไว้ทำอะไร จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้อ่ะ คิดดูดิ เราจะรู้วันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยแยกเก็บไว้ก่อน ถุงเลือดด้วย เอาติดตัวไว้ถุงนึง ดีไหมวะ ไม่ดีกว่ากลัวหาย กลัวตาย พร้อม ของพร้อมแล้ว ปลดล็อกไปเยอะมากนะ อันนี้น่าจะทำให้พลังงานเยอะขึ้นนะ อันนี้ก็ที่แท่นขุด แท่นขุดเวลสอง iron หนึ่ง ไทเทเนียมสอง iron มีไหม ไม่มีกันหรือ ไม่เป็นไร แถวนี้น่าจะมี อันนี้ซิลิคอนเก็บ เราเอาแร่แถวบ้านไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้ iron สวยแล้วนี่ ได้แล้วนี่ อันนี้ตั้งตรงนี้แล้วกันนะ เออ อ้าว พลังงานหมดอีกแล้ว ยังไม่ทำอะไรเลยพลังงานหมดแล้วเนี่ย เราจะตั้งไว้แถวนี้แหละ เนี่ย ไอ้พวกนี้เราจะตั้งไว้แถวนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันรกอ่ะ มันมันจะรกบ้าน ยังขาดอันหนึ่งเนี่ยยังไม่พอแล้วเนี่ย พลังงาน ต้องใช้พลังงานมหาศาล อืม เฮียไม่ได้ เฮียไม่พอ เฮ้ย พลังงานเยอะขนาดนี้เหรอวะ ครับแผงโซลาร์เซลล์ iron แล้วก็โคบอลต์ โอเค เราค้าแผงโซลาร์เซลล์ดีกว่าว่ะ เผื่อจะคุ้ม เผื่อจะคุ้ม iron อยู่ไหนนะ โคบอลต์อยู่ไหนนะ iron และโคบอลต์ เฮ้ย เหล็ก เอามา โคบอลต์ลูกพ่อ ขอนะ ขาได้ยัง ขาไปแล้ว ทำมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว พลังงานน่าจะเยอะกว่ากันนะ ตั้งบนบ้านได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยจะได้ ได้หรือไม่ได้วะสรุป ไม่ได้เลย ฮะ เออจบ พลังงานพอสักที เฮ้อ เคลียร์ของในตัวแป๊บหนึ่ง ออกซิเจนเหลือสามหลอด ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของ เก็บของเพิ่มเติม กลัวไม่กลัวจะไม่พอดิ อ้าว ชิบหายแล้ว พายุมา ไม่ ทำไมต้องมาตอนนี้ด้วย โอ้โห มา มาถูกเวลาเหลือเกินอ่ะ จะไปฟาร์มของพายุดันมาซะละ งั้นก็ไม่เป็นไร เราเอาไว้โอกาสหน้าก็ได้ เออ เอาละครับสำหรับนี้ถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้ ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ